เรื่องราวของสถาบันทางการศึกษานะครับ อีกแห่งหนึ่งโดย ถ้าพูดถึงวิทยาลัยเมืองหาดใหญ่ท่านผู้ชมนะครับ โดยเฉพาะที่อยู่ในพื้นที่หาดใหญ่ อยู่ในจังหวัดสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียง ก็คงจะรู้จักแต่ถ้าคนสมัยนี้นะครับ คนรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยได้ยิน จากวิทยาลัยเมืองหาดใหญ่ มีการยกวิทยาฐานะนะครับ จากวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ตอนนี้นะครับได้ครบ ยี่สิบเจ็ด ปีของการสถาปนามหาวิทยาลัย วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ จัดวันสถาปนามหาวิทยาลัยหาดใหญ่เป็นปีที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ และในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของท่านผู้ก่อตั้ง และอุปนายกสภามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ก็ได้มอบที่ดิน สาม แปลงกลางเมืองหาดใหญ่นะครับ ให้เทศบาลนครหาดใหญ่เพื่อสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับสังคมต่อไป ไปติดตามกันเลยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ได้จัดวันสถาปนามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ปี สองพัน ปี ปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเป็นปีที่ ยี่สิบเจ็ด วันคล้ายวันเกิดท่านผู้ก่อตั้ง และอุปนายกสภามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และเปิดศูนย์นะครับที่เป็นสวนศูนย์ประณีตศิลป์แลนด์สเคป ณ อาคารศูนย์ประณีตศิลป์ โดยมีศาสตราจารย์กิติคุณ ดรสุจิต บุญบงการ นายกสภามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ท่านอาจารย์ประณีต ดิษยสริน ท่านเป็นผู้ก่อตั้ง และอุปนายกสภามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวิทวัฒน์ ดิษยสริน สัตยารักษ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ พลตำรวจโทสาครทองมุนี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ และแขกผู้มีเกียรติ คณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ อาจารย์ประณีต ดิษยสริน ผู้ก่อตั้ง และอุปนายกสภามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ กล่าวถึงความเป็นมาการก่อตั้งมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และการเติบโตจนถึงปัจจุบันว่า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นวิทยาลัยในชื่อ วิทยาลัยเมืองหาดใหญ่ ก็จะมีคณะบริหารธุรกิจ คณะเดียว และมีนักศึกษา หนึ่งร้อยแปดสิบ คน จากนั้นได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนประเภทเป็นมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ จาก หนึ่ง คณะเพิ่มขึ้นเป็น หก คณะ หนึ่ง วิทยาลัย เปิดสอนตั้งแต่ระดับปริญญาตรี และต่อมาได้ขยายจนถึงระดับปริญญาเอก บนเนื้อที่ปัจจุบันครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ไร่ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่เติบโตแบบก้าวกระโดด เป็นสถาบันการศึกษาที่มีคุณภาพให้กับคนชาวใต้นะครับ ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิทวัฒน์ ดิษยศรินทร์สัตยรักษ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหาดใหญ่กล่าวว่า ปีนี้ครับเป็นปีที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบเจ็ด มีผลงานมากมายเป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ จากอุดมการณ์ของท่านผู้ก่อตั้ง และสภามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ที่เน้นคุณภาพวิชาการ การวิจัย การบริการวิชาการและการรับใช้สังคม โดยยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารมหาวิทยาลัยครับ หลังจากสถานการณ์โควิด เริ่มปีการศึกษานี้เราก็ได้รับข่าวดีที่เป็นขวัญกำลังใจผู้บริหารและคณาจารย์ก็คือการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในนะครับที่ได้รับการเป็นผลการประเมินในระดับดีมาก เป็นครั้งแรกของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และที่ผ่านมานักศึกษา คณาจารย์ และสถาบันได้รับรางวัลจากองค์กรในระดับประเทศมากมายครับ รวมทั้งได้รับรางวัลในระดับเอเชีย The Award Asia สองพันยี่สิบสี่ จึงทำให้ผู้บริหารมีความมั่นใจ ความสามารถ ความมุ่งมั่นของบุคลากรที่มีศักยภาพที่สูง และยังต้องสนับสนุนพัฒนาในระดับสูงยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้ครับ อาจารย์ประณีต ดิษยศรินทร์ผู้ก่อตั้ง และอุปนายกสภามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และครอบครัว ยังได้มอบที่ดินของบิดาให้แก่เทศบาลนครหาดใหญ่อีกด้วย ด้านพลตำรวจโทสาครทองมุนี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ก็ได้กล่าวขอบคุณ และกล่าวว่าจะนำที่ดินอันทรงคุณค่านี้ครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยใช้เป็นแหล่งสำหรับการเรียนรู้เรื่องเมืองหาดใหญ่ ในฐานะที่หาดใหญ่เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ระดับโลกที่ยูเนสโกรับรองครับ เอาละครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ ผู้ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ ดรวิทวัฒน์ ดิษยศรินทร์สัตยรักษ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ด้วยนะครับ
ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับก็เป็นวันคล้ายสถาวันสถาปนามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี วันนี้เราก็ได้จัดงานเฉลิมฉลองวันคล้ายสถาปนานะครับ แล้วก็วันคล้ายวันเกิดของท่านผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และอีกงานหนึ่งก็คืองานเปิดภูมิทัศน์นะครับของสวนศูนย์ประณีตศิลป์ในครั้งนี้ก็จะมีรูปปั้นท่านผู้ก่อตั้งนะครับมีเป็น landscape ใหม่ที่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คอันหนึ่งของมหาดใหญ่เพื่อใช้ทำกิจกรรมให้กับนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นดนตรีในสวนนะครับหรือเปิดท้ายขายของในอนาคตนะครับ ปัจจุบันใน ปีที่ ยี่สิบเจ็ด นี้มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ได้รับรางวัลระดับชาตินานาชาตินะครับนักศึกษารวมทั้ง อาจารย์ที่ได้รับรางวัลวิจัยนะครับที่ได้รับรางวัลที่เรียกว่า Time Higher Education Asia Award สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับ ผู้บริหารคณาจารย์ของมหาลัยและนักศึกษาด้วยนะครับ เราไปได้คว้ารางวัลระดับเอเชียระดับโลกนะครับเป็นหนึ่งใน สิบ มหาลัยที่ได้ รับรางวัลที่เรียกว่า ช่วยเหลือชุมชนพัฒนาชุมชนนะครับซึ่งเราใช้โครงการ ที่เรียกว่าโครงการชนโรงนะครับ ช่วยชุมชนนะครับในวันนี้ก็ได้มีโอกาสเปิดสวนศูนย์ปณิสินนะครับซึ่งศูนย์ปณิสินนี้ก็ก่อตั้งมาประมาณสิบปีแล้วนะครับ ในศูนย์ปณิสินเราก็มีพิพิธภัณฑ์เมืองหาดใหญ่นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เดียวในหาดใหญ่นะครับมีประวัติบุคคลสำคัญที่สร้างเมืองหาดใหญ่นะครับมีวัตถุโบราณนะครับ มีหอประวัติของท่านผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และประวัติของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่และสถาบันในเครือหาดใหญ่อำนวยวิทย์ ซึ่งถือว่าเป็นทั้งโรงเรียนเอกชนแห่งแรกในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกในจังหวัดในภาคใต้ด้วยครับ ในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ท่านอาจารย์ประณีตซึ่งเป็นทายาทของท่านอาจารย์ประดิษฐ์ดิษยสลินนะครับ ได้มอบที่ดินสามแปลงประมาณเก้าสิบตารางวาณสวนสาธารณะ บริเวณ โรงพยาบาลเสียงตึงนะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะซึ่งจะทำประโยชน์ให้กับ ชาวหาดใหญ่นะครับที่ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ก็มีนโยบายที่จะปรับปรุงที่จะเป็นบริเวณแถบนั้นเป็น เมืองไชน่าทาวน์ของเมืองหาดใหญ่ที่สำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญต่อไปครับ
ในนามของเทศบาลนครหาดใหญ่รู้สึกเป็นเกียรติและปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานอันทรงเกียรติของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ซึ่งครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีและก็ครบรอบ แปดสิบหก ปีของผู้ก่อตั้งนั่นคือ ผู้ทรงคุณค่าปุญญาบุคคลของหาดใหญ่นั่นคืออาจารย์ปาณีต ดิษยสรินได้กรุณามอบ ที่ดินจำนวนสามแปลง เป็นตราจองของคุณพ่อท่าน ให้กับเทศบาลนครหาดใหญ่ที่สวนหย่อมท่องเที่ยวเสี่ยงตึงเพื่อปรับปรุงพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งเช็คอินแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเราจะทำจุดนั้นเป็นไชน่าทาวน์ต่อไปในอนาคต ซึ่งโครงการไชน่าทาวน์นี้เป็นการระลึกถึงผู้มีพระคุณของหาดใหญ่โดยเฉพาะคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนต่างๆที่มาร่วมกันก่อตั้งเมืองหาดใหญ่แต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และสิ่งสำคัญยิ่งจุดนี้ในอนาคตเนี่ยนอกจากเป็นจุดเช็คอินแล้วเป็นจุดแห่งการเรียนรู้การท่องเที่ยวเป็นพหุวัฒนธรรมแห่งหนึ่งของหาดใหญ่ ที่เราจะต้องเอ่อดำเนินการ ตามนโยบายของเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ตามที่ยูเนสโกเขาให้เมืองหาดใหญ่เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้โดยแท้จริงครับ
และอยู่คู่เมืองหาดใหญ่มาตลอดนะครับ จนครบ ยี่สิบเจ็ด ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับมหาวิทยาลัยหาดใหญ่จัดวันสถาปนามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ปีที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ